สวัสดีค่ะ ชื่อรัตนาพรอาลัยดีนะคะ หรือเรียกสั้นๆว่าพี่การก็ได้ค่ะ จบจากโรงเรียนพยาบาลรามาธิบดี คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ หรือว่าที่เรารู้กันสั้นๆว่า เอ็น อาร์ ค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะพี่การได้ทุนเรียนต่อเป็นอาจารย์พยาบาลที่โรงเรียนพยาบาลรามาธิบดีนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเรียนปริญญาโทไปด้วย แล้วก็ทำงานที่โรงเรียนพยาบาลรามาธิบดีไปด้วยนะคะ ก่อนหน้านี้พี่การก็มีประสบการณ์ทำงานที่วอร์ดมาแล้ว สอง ปีนะคะ สำหรับพยาบาลนะคะ ก็จะมีทั้งเงินเดือนนะคะ ค่าพตส ค่าประสบการณ์นะคะ แล้วก็ค่าใบประกอบวิชาชีพ รวมๆแล้วเนี่ยก็จะประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ แต่ว่าเนี้ยยังไม่รวมค่า โอ ที แล้วก็ค่าเวรที่เราขึ้นกันนะคะ ถ้าเกิดรวมๆจริงๆแล้วเนี่ยก็จะประมาณ สามหมื่น อัพๆค่ะ ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ พี่ก็ไม่ได้ทำอาชีพเสริมอะไรนะคะ เพราะว่าพี่ต้องทำงานไปด้วย แล้วก็เรียนไปด้วยนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆของพี่เนี่ยที่ทำงานที่วอร์ดอะค่ะ ที่เป็นพยาบาล ก็ถ้าเกิดเขาว่างๆเนี่ย บางทีเขาก็จะไปรับจ็อบเสริมนะคะ ที่โรงพยาบาลเอกชน หรือว่าตามคลินิกต่างๆก็ได้เช่นกันค่ะ ค่ะ ข้อดีของการเป็นพยาบาลนะคะ ก็คือเราจะได้มีความรู้ในการดูแลตัวเอง แล้วก็ดูแลผู้อื่นนะคะ รวมถึงดูแลครอบครัวของเราด้วยนะคะ แล้วก็การเป็นพยาบาลในโรงเรียนแพทย์เนี่ย ก็เรายังมีโอกาสพัฒนาในสายอาชีพนะคะ มีโอกาสในการทำวิจัย แล้วก็พัฒนานวัตกรรมใหม่ๆนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ยังจะมีความท้าทายอีกนะคะ เพราะว่าผู้ป่วยที่มาที่เราเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีความซับซ้อนค่อนข้างเยอะนะคะ ก็เราจะต้องใช้ความรู้แล้วก็การตัดสินใจที่ค่อนข้างแม่นยำในการดูแลผู้ป่วยค่ะ แต่นะคะไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ เพราะว่าเราจะมีทีมสหสาขาวิชาชีพมาร่วมดูแลผู้ป่วยด้วยนะคะ ก็เราก็จะได้สนุกแล้วก็เติบโตไปพร้อมๆกันค่ะ ก็อยากจะบอกน้องๆว่าสู้ๆนะคะ พี่เป็นกำลังใจให้ค่ะ ก็ขอให้น้องๆทุกคนนะคะ เลือกทำในสิ่งที่รัก แล้วสิ่งที่รักเนี่ยก็จะตอบแทนเราเองนะคะ ค่ะ และสำหรับใครที่สนใจมาเป็นพยาบาลที่โรงเรียนพยาบาลรามาธิบดีนะคะ แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ